สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก ปาแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายลักกี้นิกินะครับผมนะก็อยู่ในค่ายลักกี้นิกิเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอามาพี่น้องก็ซิมเล่นเกมอาซิดปานะครับผมนะเป็นเกมอาซิดปานะครับผมนะเล่นครั้งแรกครับผมมา เดี๋ยวเราใส่ที่เบียร์สี่สิบครับผมร้อยรอบยาวๆนะครับเนาะไปครับผม ใส่ร้อยรอบยาวๆนะครับ เล่นเป็นครั้งแรกครับผมเห็นเขาเล่นใน YouTube กันมาเล่นตามเขาเนาะครับเนาะ เอาเขาเขา <laughs> เขาแล้วครับผม เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับ อ๋อคอยเล่นเป็นเที่ยแรกคอยว่าพูดถึงนะครับผมนะเดี๋ยวคอยเบิ้งเชิงก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยเบิ้งเชิงก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เป็นเกมซิดแปรนะครับผมนะ มันอยู่ในค่าย พี พี อะไรครับผมในเกมนี้ อืม แต่อะไรยังไม่เห็นอย่างเป็นสิ้นเป็นอันอยู่นี่เมีย อันไหนเนี่ยของได้สี่สิบโอ้ก็ได้หน่อยเท่ อันนี้ยัง โอ้บิ๊กวินครับผม โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอตัวผู้ชายก็จะขึ้นไปข้างบนไปติดตึ๊บอ๋ออะไรประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะเข้าใจแล้วครับผม อ๋อแตกมา สองพันหกร้อย แล้วเนาะครับเนาะ อ๋อต้องหาลูกผู้ชาย สิบบวกสิบสปินบวกสอง อ้าวจบแล้ว จบแล้ว เอา นี่ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาคนเล่นเป็นเทื่อแรกเนาะฮือ โอ้ยคนเล่นเป็นเทื่อแรกมันคนบ่รู้เนาะ เล่นไปก็งงไปแหละครับผมนะอืม บ่รู้นะครับถ้ามันแตกข่อยก็ค่อยเฮียเนาะครับเนาะตามสเต็ปนะครับผมนะ บ่แตกก็นั่งเงียบปั่นบักหอยไข่อรวดนะครับ อ๋อแต่ว่าก็มีกำไรอยู่เด้เนี่ยกำไรอยู่ หกพันห้าร้อย บ่ได้เลยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนาะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย มีกำไรอยู่เด้เนี่ย เป็นเกมตกปลานะครับผมนะแปลเป็นไทยแปลว่าตกปลานะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าเป็นซิดปลานะครับ <laughs> ไปซิดปลานะครับผมนะอืม เอาเจ็บเกี่ยวกับผม แตกโอ้แตกพันหกครับพี่น้องเอ้ย สวยงามนะครับเนาะ ได้แบบไหน ข่อยบ่เข้าใจเอ้ยอย่างวะ <laughs> เอ้า แตกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยพันสองเนาะครับเนาะ โอ้ยตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ด้วยนี่มีกำไรอยู่สามพันกว่ามาด้วยนี่โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาด้วยนี่ มันขี่ขี่ได้เนี่ยของแท้ได้เนี่ยปลาได้เนี่ยเกมปลานะครับผมนะ ขอเข้าโบนัสจักรอบหน่อยนะเสาแล้วเนี่ย ขอเข้าโบนัสสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับ เออเอา อย่างวะ <laughs> ก็หิวนอนดีแท้ ตั้งแต่เป็นน็อกมานี่ไปครับผมลุยกันต่อ ตั้งแต่เป็นน็อกมานี่ก็หิวนอนตลอดเลยนะครับผมนะเหมือนมันจะเก็บอาการสะสมหลายวันนะครับ บางวันผมก็นอนนะครับบางวันผมก็ไม่นอนนะครับกลางคืนเนาะ ก็ชีวิตแวมไพร์เนาะครับผมนะ ตอนกลางคืนนี่ตาแจ้งมองกอกเนาะครับเนาะพอกลางเวียนนี่ตามันฟางนะครับผมนะ <laughs> นอนมันทั้งร้อนๆทั้งสั้นแหละนะครับผมมันค่อย มันค่อยสะใจนะครับมันค่อยตื่นเต้นดีเนาะครับเนาะ เอามันฮ้อนทั้งสั้นละ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องให้เข้าโบนัสแล้วนะครับผมนะ เอารอบที่สองเนาะครับเนาะเอาแต่ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ที่สองพันสามนะครับผมนะ จังไหนวะขอกันไม่เข้าใจ อืม เอามาสองคนจังสี่ได้อยู่ โอ้ได้โอ้ได้สองตัวเนาะครับเนาะเอา ขอให้เต็มช่องได้อีกสิบ free spin หน่อยเถอะเรียบร้อยครับพี่น้องก็เต็มแล้วนะครับผมนะ เต็มแล้วนะครับเต็มสามตัวแล้วนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันต่อไปนะครับผมนะ เราครับผม เอาคือปิดแนวนี้เนาะบาทที่นี่เนาะ เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับอ๋อนี่ปลดล็อกแล้วอะบิ๊กวีนนะครับผมแปดร้อยแปดสิบไปเลย ที่ได้มาซิป free spin แล้วก็บวกสองนะครับผมนะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม <laughs> แต่คนไม่เคยเล่นเนาะเฮ้ยโอ้ย ได้อีกแล้ว เอา มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เองนะครับ สิบ spin แล้วก็โดนอะไรก็คูณสองนะครับเอาละ เจอคูณสองคอยนี่ละเอาละบาท <laughs> นี่ไงผมพันสองไปเลยนะครับผมนะเอาแล้วไงเหลืออีกตัวเดียวปลดล็อกอีกนะครับผม พันสองเน้นๆครับพี่น้องเอ้ยเหลืออีกสองตัวป่ะเนี่ย ไม่เนาะตัวนึง ก็จะเป็นสิบ free spin บวกสามในบาทเนี่ยอุ้ย สิบ free spin บวกสิบเดี๋ยวไอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมนะเอาได้ทำไม feature ซอยบ่ โอ้น่าจะ feature ช่วยนะครับ คูณสองไปครับผมคูณสองเข้าไปนะครับ เอาแล้วเหลืออีกตัวนึงครับพี่น้องเราจะได้ปลดล็อกอะไรเนี่ยเอาไปทำไม เราจะได้ปลดล็อกสิบ free spin กับอีกบวกสามเนาะครับเนาะเอา เกมซิดเปล่าเนี่ย <laughs> เอาได้แล้วตัวนี้ไหมเอาแล้วไงจังหวะนี้มีต่อนะครับผมนะมีต่อครับผม แต่มันต้องให้หมดเป็นชุดๆไปหรือเปล่า โอ้โอ้ ไม่อย่างวะ โอเคไปครับผม จะเป็นคูณสามนะครับบาทที่นี่เซ็ตแท้เซ็ตแท้บาทที่นี่ ตอนนี้ก็แตกมาที่สามพันสี่หกสิบแล้วนะครับ ยังไม่พอร้อยเท่าเลยนะครับผมนะแต่แต่ก็ใกล้เคียงนะครับเนาะ แต่ว่าก็ใกล้เคียงเลยครับผมนะ อันนี้เขาแตกมือเลยด้วยนี่ โอเคครับผมจบที่ สามพันห้าร้อยสิบ นะครับผมนะเล่นตั้งดุงตั้งนานนะครับเนาะพอแล้วครับพี่น้องไอ้พอไปต่อแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมกับเกมซิดปานะครับเนาะก็ทุน ห้าพัน นะครับก็บวกมา ห้าพัน เอาละนะครับผมนะถ้าฝืนต่อไปอาจสิเบิดดากได้แท้ๆนะครับเนาะเอ้า ไปพี่น้องได้แล้วก็แยกย้ายกันครับผมไปไปไป